ลุงยาวเพลงหากินเพลงหากิน เอาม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 าเอาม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 าเถิดไทยอีสาน มาเถิดมารวมใจกัน มาเถิดมารวมใจกัน มารวมสร้างสรรค์อีสานน่าอยู่ มารวมเชิดชูเกษตรอินทรีย์ มารวมเชิดชูเกษตรพอเพียง ของดีคนอีสานคือเขา ของปลูกคนอีสานคือเขา อีสานเฮาปลูกเขา อีสานเฮาปลูกเขาหลายตัวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเจ้าเอ้ยข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวเจ้าเอ้ยข้าวเจ้าข้าวเจ้าเอ้ยแปรรูปกันได้ขายเป็นนโยบายยุทธศาสตร์แห่งชาติ ปีหกสี่ฮอดปีหกสี่เกษตรอินทรีย์ปลูกสารกินได้ กินได้เอากินได้กินได้ กินได้เอากินได้เอาก็ยับมาหาการยับค่ะ
แม่นรวมมืออำนาจอุบลยโสธรศรีสะเกษจนพากันเฮ็ดปลูกข้าวรักโรคภัยใส่ใจผู้บริโภคหอมมะลิเหนียวเจ้าปลอดโรคภัยได้กินปานได้รับโชคย้อนบ่เป็นโรคบ่มีพิษตกค้างมากับเอวบางมาชิมข้าว
มาชิมข้าว ข้าวหอมมะลิของดีอีสานใต้สรรพคุณมากมายเราไม่
เคมี คอเลสเตอรอลโรคเรื้อรังเหล่านี้